พอได้มีโอกาสถ่ายตรงนี้นี่หอนาฬิกาเดี๋ยวอยู่กลางถนน
ด้วยพระพรพระองค์เจ้าเนายังอยู่ดีพระองค์นี่ก็ยิ่งใหญ่ไพศาลขอให้สำราญสุขทุกข์บ่มีมาไกลไก่หรือไก่พระองค์ทรงเป็นห่วงไก่หรือไก่พระองค์ทรงเป็นห่วงปวงประชาพี่น้องถวยไทยว่าทรงพรเจ้าพี่น้องกะน้อยใหญ่ทรงแสงพระอันสรรเสริญ ยานยอพระองค์ทา
เออ ล็อกนี่จ้ะ เอาน้ำ
กี่ขวดขวดกี่บาทแม่
สิบบาทเอาเจ้าขวด
เอาสามขวด
เอาหกขวดนะห้าสิบบาท
บอค่ะ ขวดละจักบาทเกาะ ฮะ
เอาหกขวดเอาห้า
ไม่เอาเอาไปทำอะไรเยอะแยะ
เชื่อซ้ำนั่นก็ดีใจก็ตายนะ จ้าจะมีเป็นเศรษฐีแล้วล่ะเด้อมีอยู่ไม่กินไม่ใส่ไม่กินไม่ตาย เป็นเฒ่าแก่คนเด้อ แม่ละขายแม่ดีใจแห้งมองประชันอยู่บึ้นบึ้นมาบ่ได้ขาย
ธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม จนถึงปัจจุบัน
บัดนี้ล่วงรู้ถึงเทศกาลออกพรรษา ความงามตระการตาของปราสาทผึ้ง สะท้อนถึง
การเกษตรการทอผ้า เลื่องลือชา ไปแดนไกล หมู่เฮา ไทยสกล เสินกะมนอุ่นดวง ขอเสิญคุณไตรรัตน์
อ๋อแห่ถ้วย
อ ภิบาลดานบัน ดล ให้พี่น้องคู่สุคน จงสุขล้น หยดพิน
ณเบื้องมหามงคลแห่งพุทธศาสนา เมื่อแสงทองแห่งวันออกพรรษาได้ส่องฟ้า ดินแดนสกลนครอันรุ่งเรือง ด้วยศรัทธาแห่งสาธุชน ได้ผนวกความงดงามทางวัฒนธรรม สืบสานจากบรรพชน ถ่ายทอดเป็น
เออ
หมู่มวลมหาปราสาทผึ้งอันวิจิตรแต้มแต่งเนรมิตวิจิตรบรรจง
เออเออทำไมบ่มียอดวะ พอนะ นี่มันต้องมี
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่ให้ก่อเกิด งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีอันทรงเกียรติ
ขอยืนและประนอมบอดหามาลำคีเจ้าเมืองสกล สุคนเฮา สมหวังกับสุคนเฮา
เหมือนทั้งหน้าเพลงหนึ่งทั้งหลังเพลงหนึ่ง
เด้อท่าน
โอ้ยเลยบ่ได้นุ่งโปงล่างจอย
มาเด้อละมาเด้อท่าน เจ้าเอ้ยเมืองสกลละเป็น พระธาตุเชิงชุมสูงตั้งตางานอภิวันหลวงพ่อพระองค์แสนในแดนนละเป็นเมืองนี้บารมีนละตุนลูกหลานสูงสำลานชื่นบานอารมณ์ดังนมนมแข็งแข็งเสียงกองใสห้องห้องและผู้ใดได้มา โอ้ยนะท่าน ผู้งามของน้องนี้ได้มาแลเยี่ยมเยี่ยมยิ้มกองแล้วก็น้องหานดวงหันดวงน้องสมงกันแล้วมันบอกแควก็ให้แม่นกันดอกสิได้ละสิลาลงไป
กระลอก กระลอกขาว
ขอลาเพียง
ขาวมักกี้
ไอ้เด้เด้เออ
สวัสดี
ตัวใหญ่แล้วมีมีอันนี้ปักพร้อม
ขอบคุณละอีลา
อโน
ใส่ไหม
เออ
ใส่หนาใหม่
ขอลาลงก่อน
กระลอกขาวมากกระลอกดอนเนาะ
ทั้งหลายที่เจ้าศักดิ์สิทธิ์ล้นในสกลนรเจ้าผู้คือขอยืนและประนอมวอนหามาลำคีงเจ้าเมืองสกล สุคนเฮาเด้อสมหวังกับสุคนเฮาเด้อ เด้อท่านเด้อ มาเด้อละมาเด้อท่านเด้อ พระเสโทไลลินมาชูชีวินให้ราษฎรสกลนครเป็นพระพรแม่เจ้า ของเจ้าเฮาละของเจ้าเฮา สมบัติเจริญและก็ยิ่งยืนนาน เด้อท่านเด้อ เด้อดอนสวรรค์นี่ละตั้งอยู่กลางเมืองบังนละนองหาดหลวงเบิ่งเหือสวงยังมีบุญแข่งคนเด้อ
ชมรมคนรักพระธาตุนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครครับชุดสีเขียว รวมทั้งภริยาของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับ ห้าร้อยคนนะครับซึ่งผมนับดูแล้วน่าจะเกินห้าร้อยปรบมือขอบคุณชมรมคนรักพระธาตุเชิงชุมครับ และมาต้อนรับขบวนปิดท้ายของขบวนนำก่อนที่จะเข้าสู่ปราสาทผึ้งขบวนที่หนึ่ง ขบวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครในจังหวัดลีลาลำเพลินนะครับมาฟังสาวร้องฟังสาวรำที่เป็นเสน่ห์ของเมืองสกลนะครับ ซึ่งมีอัตลักษณ์อีสาน ซึ่งพิธีนี้จะสะท้อน ในเรื่องของความเชื่อนะครับ ที่มีมาช้านานในส่วนของพิธีกรรมนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีโบราณของผู้ไทยในภาคอีสานที่เชื่อว่า อาการเจ็บป่วยเกิดจากการกระทำของผีนะครับหมอเหยาก็จะทำพิธีเหยา เพื่อสื่อสารกับผีด้วยกลอนลำและเครื่องดนตรีซึ่งใช้แคนเป็นหลักนะครับ
So this performance represents the belief and spiritual healing, and um, the dancers are um, having the dance movement representing like the movements of the spiritual healers, and also the healers are believed that they are the connector between the spiritual This tradition also shows the artistry and unity of the Isan people, where culture, craftsmanship, and belief blend beautifully.
มาชมการแสดงของโรงเรียนภูดินแดงวิทยาโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับจำนวนนักแสดงทั้งหมดจากภูดินแดงวิทยาร้อยคนเพลงลำเพลินเสวิร์ดใจ คำว่าเสวิร์ดใจเนี่ยขอให้ลองแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ผมฟังหน่อย เดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษาภาษากลาง เสวิร์ดใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนจำนวน หกสิบสาม บริษัทร้านค้านะครับต้องขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้เป็นช่วงๆไปนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยบริษัทที่
แม่นฟ้า
เรเซอร์
ด้วยลาย เอาได้สิลำก่อนบอกว่าพัฒนาก้าวผ่านปราสาทเมืองสกลรวมผ่านคนที่เก่าโบราณเป็นสืบสานยอดหวยรัตนำด้วยแก้ว
ตั้งมากังขึ้นส่งไปหนอตั้งมากังขึ้นส่งไปหนอตั้งแต่เท่าอีพอเก่าก่อนทำมา
หอที่สองปราสาทเพิงมายุทรงจตุรมุขกระดาคานไม้ยอตั้งยังก่อนไม่ดัง
บัดนี้เธอก็ได้ที่ก็มันสันแสดงได้ออกมาตอนพญาพานโลนตอนยอด เอาเด้อให้ทุกคนมาสัก ดีใจหลายที่ออกมา วงบอกรักนำมาบรรเลง ของใจ
สาวสาวท่านนารายณ์วิทยา
โบราณ
นี่แหละแห่แบบโบราณ
โบราณภาคไตเทียนเรา เมืด แต่มันไม่ดีนะบันไดมันเนี่ยมันโยก
สวยด้วยล่ะ แต่แต่จังหวะนี่มันมันบันได
เออมันโยก
แต่แต่คันว่าโยกมันคือสิหักเนาะ
แมนอยู่ มีมัน แมงบอกมีมจกดาวกับมาเสียนจกดาวข้างบน ที่ซีซ่าใส่นะ ชุดเดียวกับอีซีซ่าเลยเนี่ย
แม่ แฟนคนนี้แฟนแฟนแฟน
มั่นในวิถีธรรมเนียมปฏิบัติดั้งเดิม ของบรรพบุรุษชาวสกลนครที่ได้ฝากมรดกนะครับก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ประสิทธิ์นเรรัม นะครับซึ่งเป็นผู้มากด้วยประสบการณ์ท่านปริญญานันทสุขนะครับท่านอาจารย์สุจิตพยัคฆพงศ์ ผู้ที่เป็น บุคคลที่ทรงคุณค่าในงานวัฒนธรรมของสกลนครนะครับคุณธวัชจุลกิจจักรคุณสิริสันดาผลและคุณสมศักดิ์สิริพันธ์พร้อมทั้งคุณสังทรวาปีทั้งเจ็ดท่านก็แต่งจำนวนมากมีรายละเอียดเยอะนะครับมีความงดงาม ที่โดดเด่นเห็นได้ชัด ก็คือในส่วนของหลังคา ในส่วนของปราสาทผึ้งวัดสุวรรณจินดารามนะครับ ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองสกลนครปลัดนิพนธ์การชาคำครับชุดการแสดงโฮมแห่ศรัทธานักคราปราสาทผึ้ง จากโรงเรียนสกลทวาปี ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเพลงที่ใช้ประกอบในขบวน
มันมีดนตรีในหัวใจโตด้วยนี่
ในเรื่องการมีส่วนร่วมในงานประเพณีของจังหวัดสกลนคร ถ้าไม่ห้ามไว้นะครับนางรำแต่ละขบวนจะมีประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับนี่เราห้ามไว้นะครับก็เลยได้ประมาณนี้ก็ต้องกราบขออภัยท่านด้วย ในส่วนของปราสาทผึ้งโบราณของกลุ่มอำเภอเมืองนะครับกำลังเคลื่อนขบวนผ่านหน้าประรำพิธีท่านก็คงเข้าใจความหมาย ซึ่งถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับบนปราสาทผึ้ง สร้างสรรค์หลังนี้ของอำเภอเมืองนะครับจะเป็นลายที่เขาเรียกว่าลายตาแหลว แล้วในภาษาอีสานเนี่ยภาษากลางเขาเรียกว่าเหยี่ยว เป็นลายตาเหยี่ยวหรือตาแหลวจึงเป็นคำเรียกงานสานไม้ไผ่ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับเรียกว่า มีตาเหยี่ยวตาแหลว ล้านช้างล้านนานะครับซึ่ง ตาเหยี่ยวในภาษาพื้นล้าน Pattaya ก็เรียกว่าเฉลวนะครับ ซึ่งคำโบราณที่ว่าตาเหยี่ยวหรือตาแหลวเนี่ยจะช่วยขจัดขัดขวางไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาในเขตศักดิ์สิทธิ์ โดยสรรพคุณที่ว่านี้ผนวกกับเป็นงานไม้ไผ่สานขันกัน สวดสวดในเพื่อนแน่กกขาขาวหมายถึงขาที่มันขาวนี่แหละภาษาอีสานก็ห้องว่ากกขาลานรอห้า
ค่ะ
คืนนี้ลานรอห้าก็มีกิจกรรมการแสดงมีการออกร้านมีอาหารให้ท่านได้ชิม
ค่ะ
นะครับก็ยังมีเวลาวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
หนึ่งวัน
ส่วนวันพรุ่งนี้ทำบุญตักบาตรที่วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับและมีพิธีมอบถ้วยพระราชทาน รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศตามลำดับที่วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ พระราชทานด้วย ปีนี้ผมแอบไปดูเหมือนกัน ทำใจลำบากนะ ท่านกรรมการทั้งเจ็ดท่านทำใจลำบากแน่ๆผมว่าท่านมีในใจผมก็มีในใจ ท่านนั่งดูไปด้วยท่านลองให้คะแนนในใจ ผ่านไปแล้วสองขบวน
แต่ข้างล่างละเอียดแห้ง
นะครับ ขบวนที่สามเนี่ยเป็นของวัดสะพานศรีจะเป็นอย่างไรมีรายละเอียดแบบไหนนะครับโอ้อย่าลงไปฟอด
แต่มันจะเข้ามาโบราณ
ปรากฏการณ์ให้เห็นในปีนี้ ปีที่ผ่านมาถ้าผมจำไม่ผิดปีหรือสองปีที่ผ่านมาเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนคร รับผิดชอบทาต่อพระพุทธศาสนา ก็จะนำไปถวายเป็นพุทธบูชาที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ ซึ่ง
ครับที่ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้และท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่นี้ อันนี้เป็น ขบวนสวยงาม ครับสำหรับประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องไทยยุ้ยนะครับ ที่สำคัญก็คือการละลิน ยุ้ยกองเลงนะครับยุ้ยกอง
เสียงปีอันนี้มาแล้ว
ปีผู้ไทย
ปีผู้ไทยปีสกล
ซึ่ง การแสดงธรรมเนี่ย มีความพิเศษ ส่วนใหญ่เนี่ย ความที่สาม จะเป็น การ ตั้ง ในของ ขอหักคะแนนนิดนึงได้ไหม
บ่มีไฟ
หักคะแนนนั่งกอ
แฟนแฟน
นั่งกอเหรอ โรงเรียน บ้าน โมน เออ ขึ้นรถไปขึ้นรถมาเดชโลก Pattaya เข้าเลยเหรอ รถใหญ่ยาวขนาดนี้เลย นี่มีแต่สตาฟเขาหมดเลยนะเนี่ย สตาฟโรงเรียน
วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับชุมชนวัดโพชัยชุมชนกลางธงชัยชุมชนวัดศรีสะเกษ ชุมชนหนองหานหลวงและชุมชนหลังเทศบาลครับ ซึ่งการแสดง สกลราชรวมใจไทยสกล เป็นการแสดงจากโรงเรียน
พวงมาลา อันนี้ก็สวย สีสัน
ตลปัดมาบ้าง
สารพัดอย่าง ใช่ มันท่ายังทางรถไทยบอก
ผึ้ง นะครับก็มี นกยุงตัวผู้ นะครับแล้วก็นกยุงตัวเมียด้วยแล้วก็นกยุงบริวารนะครับใช้หางนกยุงเป็นองค์ประกอบหลักในการรำนะครับ
อำเภอวานอนนิวาสวัสดีพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานแรงให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง งานแห่ปราสาทผึ้งในที่สุดเลย มันสิแลกได้จังได้พี่น้องเอ้ย
หลายคนเนาะ หลายหลาย
แจ็คเก็ตสวยดี แจ็คเก็ตผู้ชาย
เมื่อตอนนั้นเธอสัดส่วน สามสิบห้า ยี่สิบสี่ สามสิบหก มาปีนี้เวลาผ่านมา ยี่สิบ ปี สัดส่วนเธออุดมสมบูรณ์แต่เธอสวมใส่ชุด
งานแบบ ผู้ใหญ่มาใส่ มันโดดเลยนะ
เนาะ เต็มโหลดผู้ใหญ่
หนาว
ภาษาอีสานบอกนะครับ
ก็ทำละเอียดด้วยนะ ก็ต้องสวยอ่ะข้างล่างก็สวย
ลูกชายผมก็จบจากชรคทั้งสองคน
อีสานไง องค์เนี่ยองค์น่ะแล้ว
สอนดีนะครับโรงเรียนนี้คุณครูทุกท่านตั้งใจ ขอบคุณคุณครูครับมีการฟ้อนมีการ
ครับปัวแม่นั่นล่ะ
การแสดงทิ้งท้ายขบวน
แม่นี่หาโลกว่าพอ
นะครับ เป็นการแสดง
สายพันธุ์ใหม่
ที่ ออกจากพระธาตุ
ตอนนี้กายมาน้องเขาอยู่บ่
นักขบวนสิ
Um, lift up the spirit of the
ตรงนี้กระหอกดอนเนี่ย
the boat uh,
กระหอกดอนอยู่ใส่
ขอดอนไปก่อนขอดอนไปแล้ว
กระหอกดอนออกไปแล้ว
before the race begins.
ไอ้ผาแดง
โบราณหลังนี้เท่าที่ดูด้วยสายตาจะมีรายละเอียดเยอะนะครับมีความสวยงามมีความลงตัวมีหลังที่เป็นฐานหลังหลักนะครับแล้วก็จะมีปราสาทผึ้งที่เป็นด้านหน้านะครับก็จำลองแบบ
ลูกโป่งอย่าฝ่ามาลูกโป่งอย่าฝ่ามา อย่าฝ่ามาโอ้
มาจาก ความเชื่อคติความเชื่อของ
ย
พี่น้องชาวอีสานโบราณนะครับในการถวายไม่ว่าจะเป็นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ
ไปก็ได้ไปเหมาลูกโป่ง
กันไกลไปตัดออก
ญาติผู้ล่วงลับหรือว่าถวายเป็นพุทธบูชาอะไรก็ตามนะครับนั่นก็คือความเชื่อซึ่งปัจจุบันพิธีกรรมนี้ก็ยังคาวบอยโชว์
อ่ะมันเนี่ย
by ธาตุดุมสามปรบมือให้กับคาวบอยโชว์ด้วยครับ
เนี่ย
มี cowgirl ด้วยครับ อย่าให้กระบองไฟหลุดไปทางประลัมพิธีฝั่งนู้นนะครับ
ไม่เห็นป่า